สวัสดีครับ นายอภินันท์ มะมิง เป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร สาขาวิชาการจัดการชุมชนนะครับ ในส่วนของสาขาวิชาการจัดการชุมชนนั้นเราได้ปรับปรุงหลักสูตรนะครับ จากเดิมที่เป็นหลักสูตรการพัฒนาชุมชนนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเราได้ปรับปรุงหรือพัฒนาหลักสูตรนะครับ ให้เป็นไปตามการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในส่วนนี้เราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวของเนื้อหาวิชานะครับ ที่เกิดความทันสมัยขึ้นนะครับ เป็นไปตามบริบทของชุมชนหรือสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ อนอกจาก การที่การมีการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรแล้วเนี่ยเรา ยังจะสร้างนะครับบัณฑิตให้ มีความรู้นะครับ ความเข้าใจในเรื่องของปัญหาต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในชุมชนนะครับ หรือสังคมของเรานะครับ โดยที่นักศึกษานะครับที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้เนี่ย จะมีความรู้และความเข้าใจนะครับ อย่างถ่องแท้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชุมชนจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร แล้วก็จะนำไปสู่การ กำหนดแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนของเรานั่นเองนะครับนักศึกษาที่จบไปเนี่ยจะต้องเป็นบัณฑิตที่มีความเข้าใจในเรื่องของการจัดการตนเองนะครับ ภายใต้ การมีส่วนร่วมที่มี ความคิดที่สร้างสรรค์นะครับ ไม่สร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นในชุมชนนะครับ ตลอดจนการพัฒนาที่มีความยั่งยืนนะครับ ให้เกิดขึ้นในชุมชนหรือสังคมของเราต่อไป ผมอยากจะขอเชิญชวนนะครับสำหรับนักเรียนนะครับนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับที่มีวุฒิการศึกษานะครับ ตาม ที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสได้กำหนดไว้นะครับว่า มาเรียนกันเยอะๆนะครับในสาขาวิชาการจัดการชุมชนครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววิไลพรศรีทองนะคะศิษย์เก่าวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะสาขาวิชาการพัฒนาชุมชนนะคะปัจจุบันตอนนี้ก็มา เป็นลูกจ้างบริการที่องค์การบริหารส่วนตำบลไทรทองค่ะหลังจากฝึกงานก็ได้ถูกการจ้างงานให้ทำงานที่นี่เลยนะคะก็อยากจะพูดถึงความรู้สึก ที่มีต่อวชชนะคะมีต่อทางสาขานี้ก็ รู้สึกดีค่ะทางสาขาอาจารย์ที่ปรึกษาก็ให้การปรึกษาอบอุ่นเหมือนครอบครัวนะคะการเรียนหลักสูตรการเรียนเขาก็จะเน้นการเรียนการพัฒนาคนในสังคมนะคะพัฒนาศักยภาพไม่ว่าจะเป็นการเรียนของวิชาต่างๆก็จะตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยค่ะแล้วการที่เรา มีประสบการณ์ในการฝึกงานลงพื้นที่นะคะเราก็เนี่ยค่ะปัจจุบันก็เขาก็มองเห็นศักยภาพของเราที่เรามีว่าเป็นเด็กของทางวิทยาลัยชุมชนมีความสามารถก็เลยได้ทำงานต่อที่นี่ค่ะ ในวิชาที่เรียนนะคะ แทบทุกวิชาเนี่ยก็สามารถที่จะมาปรับใช้ในณ ที่ทำงานได้เกือบทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโครงการที่อาจารย์ได้สอนไว้ หรือเป็นตัวทำวิจัยต่างๆเนี่ยดิฉันตัวดิฉันเองเนี่ยที่มาทำงานที่เนี่ยแทบจะไม่ต้องปรับอะไรมากเลย เพราะว่ารายวิชาที่ได้เรียนมาทั้งหมดเนี่ยมันตอบโจทย์และมันรู้สึกว่า มันทำให้เรารู้สึกพัฒนาตัวเองขึ้น การเรียนรู้อยู่สังคม การเรียนรู้จากที่สังคมที่เรียนสังคมที่ทำงานเป็นยังไง การปรับใช้อาจารย์เขาก็จะมีหลักสูตรเทคนิคการสื่อการเรียนอะแตกต่างกันไปเนี่ยค่ะ ประเด็นการที่เราเรียนในโรงเรียนด้วย นอกพื้นที่ด้วย มันจะทำให้เรารู้สึกว่ามีความสามารถ กล้าที่จะแสดงออกทุกอย่าง และ หลักสูตรในของวชชเนี่ยหลักสูตรในของวิทยาลัยชุมชนเนี่ยมันก็สามารถนำมาปฏิบัติงานได้จริง ๆ ค่ะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนน้องๆที่สนใจอยากจะเรียนสาขานี้นะคะ ลงมาสมัครดูค่ะ เพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนาสังคมพัฒนาครอบครัว แล้วก็จะได้มีการพัฒนาตนเองในในที่ที่ดีขึ้นค่ะ
สำหรับน้องวิไลพรสีทองได้มาฝึกงานที่อบตไทรทองก็น้องเขามีความสามารถ ในการเรียนรู้ในการฝึกงานในครั้งนี้ก็มีความ สามารถมาก ระดับหนึ่งเลยแหละ เพราะว่าน้องไม่ว่าจะลงพื้นที่ ไปทำงานร่วมกับ เจ้าหน้าที่น้องเขาสามารถแนะนำ ความรู้ ที่ทาง เจ้าหน้าที่เขาสอน ไปปรับใช้ในการ สื่อสารกับชาวบ้าน ในระดับที่ดีเยี่ยม และก็ สำหรับ การต้อนรับ ที่อบตเพราะว่าจะให้น้องเขาต้อนรับ ประชาชนน้องก็สามารถสื่อสารแล้วก็ประชาชนก็ ชอบ ในการทำงานของน้องด้วยสำหรับการเรียนรู้งานที่เจ้าหน้าที่ได้มอบหมายก็ น้องก็เรียนรู้อย่างรวดเร็วมาก และก็ ทำงานได้รวดเร็วตามที่หัวหน้า หรือว่าเจ้าหน้าที่พนักงานกำหนดไว้ทุกขั้นตอน สำหรับ ในเรื่อง การเข้ากับคนอื่นก็มีอัธยาศัยที่ดีเป็นข้อดีมากเลยของวิทยาลัยชุมชนที่ได้สอนในเรื่องนี้เพราะว่าการทำงานกับอบตต้องลงพื้นที่ ต้องมีต้องสื่อสารกับประชาชนฉะนั้นก็ทางอบตไทรทองก็ ขอขอบคุณที่ได้ส่งนักศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนนางสาววิไลพรมาฝึกงานที่อบตซึ่งน้องเขาได้ฝึกงานแล้วก็ ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ เป็นหน้าเป็นตาให้กับวิทยาลัยชุมชนในครั้งนี้ด้วยก็ขอขอบคุณมากครับ